เยเตียงเตียงพับนะ
อืม
คือแต่เก่าของของไทยหรือของอเมริกา
เตียงพับ
เตียงพับแพร่งามงามเขียว
แบบแบบไรพ่อเฒ่า
ไม่ ปลดออกปลดเขา
เป็นอู่บ่คือเป็นเตียง
แม่เป็นอู่
โอ้ เจ้าอยากได้แบบนั้น
แม่น ให้ลูกช่วยเหลือพ่อแน่นอน
อืม
เย็น
วันนี้ก็เมื่อแต่คืนนี่
บ่ไม่เห็นเลยแต่คืนแต่ว่านี่
ทางเมียคือว่าเห็นปบเมื่อเฮือนแม่พุ่น เป็นแนวใดพ่อตู้เพิ่นบ่อยากอยู่น้ำเจ้าบ่หรือว่าแนวใดอันนี้ฮะ
เมื่อละ
คอยไรนี้
เจ้าไล่เมียหนี
บ่
แน่
เอาคือว่าแนวนั้นอันนั้น
เขาเว้า
เขาเว้าเจ้าบ่
แมน
โหเพิ่นอยากฮู้จัก
เขาเว้ายังไง
ฮะ
เขาเว้ายังไงวะ
เว้าอย่างใหญ่เลยพ่อเฒ่าเอ้ย
เว้าหยังอะนะ
บ่จัก
จักแล้วเฮือนข้างๆเจ้าบ่ได้ยินบ่
บ่แม่นเว้าเรื่องพ่อตู้บ่จัก
โอ้ย
บ่แม่นบ่พ่อเฒ่า
บ่แมน
ย่านว่าย่านว่าเว้าเรื่องพ่อตู้
พอบ่ไปแฉะๆช้ำๆบ่ไปเฮือนชุงเฮือนต่ำบ่ไปเลาะกลางบ้านกลางเมือง
อืม
อืมอืม
คือลูกเห็นในยามใดสิบ่เห็นพอ
อืม
เนาะมาจังไดอยู่แต่หม้อเก่าเนาะพ่อตู้
โดย
ไปใส่บ่ได้ได้อยู่แต่นี่
ไปใช้บ่ได้ออดแดด
นอนในอู่ในเปนี่
แม่นในเปนี้
โอ้ยเนาะพ่อเฒ่า
เจ็บพ่อจะเตียงเตียงพับนะ
อืม
คือแต่เก่าของ ของไทยหรือของอเมริกา
เตียงพับ
เตียงพับแพร่ งามงามเขียว
แบบ แบบไรพ่อเฒ่า
ไม่ ปลดออกปลดเขา
เป็นอู่บ่คือเป็นเตียง
แม่เป็นอู่
โอ้ เจ้าอยากได้แบบนั้น
แม่น ให้ลูกช่วยเหลือพ่อแน่นอน
อืม
เย็น
นอนเย็นบ่แบบนั้น
เย็นแบบนั้นลมพัดลมเข้าได้อันนี้คือนี่นี่บ่กันปุ๊บเนี่ยโอ้ไฟอากาศบ่เข้าเลย
ฮ้อน
ฮ้อน
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยากได้อู่แบบเปแบบห่างๆกลางแบบนั้นนะพี่น้อง
อืม
แบบพับพับออกพับเข้าได้เนาะ
พับออกพับเข้าได้นอนเย็นตามห่ม
นี่นี่ พยายามช่วยชอกวิธีให้พ่อแน่
ห่มไม้ห่มหยังแบบนี้ อยู่ในเฮือนในซาน
ไม่ไปนอน เขาไม่อยากนอนบนแดดให้เป็น
พอตู้สุนทรอยากได้
พี่น้องเอ้ย
จมไปนอนบนห่ม
อืมโจมไปโจมมาได้เนาะ
ได้ยกได้มันไม่ได้หนัก
อ่า ฝาก อืม เนาะพี่น้องฝาก
เล็ก
คันว่า
ติดตามพี่น้องเลยเนาะฝากเอฟ
คันว่าได้นี่สิมีโฮมใช้นี่
ซี พิจารณานำกันพี่น้องเนาะ
พูดเรื่องห่มกล้วยห่มอ้อยไปเลย
ถ้าผู้ใดอยากช่วยพ่อเฒ่าสุนทรว่าซั่น
ป่วยอ๋อ
อ่าก็ติดต่อมาได้เนาะบ่าวคำไพ
โดย
แมน เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็มีอายุหลายแล้วเนาะ
อายุหลายทางเมียก็บ่ได้มาเบิ่งมื้อนี้ก็เมื่อแต่คืนนี่
บ่ไม่เห็นเลยแต่คืนแต่ว่านี่
ทางเมียคือว่าเห็นปบเมื่อเฮือนแม่พุ่น เป็นแนวใดพ่อตู้เพิ่นบ่อยากอยู่น้ำเจ้าบ่หรือว่าแนวใดอันนี้ฮะ
เมื่อละ
คอยไรนี้
เจ้าไล่เมียหนี
บ่
แน่
เอาคือว่าแนวนั้นอันนั้น
เขาเว้า
เขาเว้าเจ้าบ่เขาเว้าเจ้าแนวใดพ่อตู้
แมน ว่า เว้าคือคือลูกฮับบัวเนี่ย
เว้าแนวใดอะนะ
ว่าคนบ่ดีคนบ่จบบ่งามคนเชียงอยู่เชียงกินขี้ลักมักชก ไล่ลูกไล่เมียหนี หันแต่พอคันไล่นี่ไปเอาให้หยัง
อ่าน
และนี่อย่าให้เมียดูแลเบิ่งแยง เออ บ่มีจักเทื่ออยู่ว่าไล่นี่ชุกลังนี่ตีแล้วออก
อืม บ่มีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เอาความ บ่
เออ
เขาทุกข์หรือยากเอาเห็นเลยเด้
แม่น
เออครอบครัว คันครอบครัวคอยเขาเล่าก็เห็นแหละเมียพอเฒ่าบ่เห็น
อืม ครอบครัวเจ้าเราก็เห็นแล้ว
แม่เขา
พอเจ้าพาไปหมดแล้วเนาะ
ไปหมด เห็นหมดพี่น้องปองปลายคอย
อืม
ลูกหลานคอย
จักแล้วบัดนี้เมียจักสิเบิ่งเจ้าอยู่บ่แล้วบัด
จักช้ำไหน
เจ้าเซ็นมอบสิทธิ์ให้เมียแหละ พ่อเฒ่าเอ้ย
พยายามมันดอก
เงินคำกำแก้วก็ได้
แม่น
คือว่า เจ้าน่ะไล่เมียหนี
งาน
เจ้าบ่เป็นคนไล่นะ
บ่มันไปมันเอง
บ่ได้ไล่เลย
ถามไหม ตามบ้านตามเมืองไหม
บ่แม่นเจ้าไปเว้าไปด่าไปฮ้าย
บ่บ่มี
เมื่อคืนนี่น่ะอันนั้นเราอะ ได้ไผแจ้งไผหุ่งโลดบ่เฒ่าบ่อยากนอนว่ะลุกมาล่าเบิดคืนว่ะ
แม่นบ่พ่อตุ
ห่าน
เมียว่ะ
ขอ
แม่นบ่
คำเมา
คำเว้าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
บ่มีหาใสหาเรื่องหาลาย
นี่ เพิ่นได้ไฟโซลาร์เซลล์ใหม่ๆ
เอาแล้ว
แจ้งหุ่งโลด
ไผบ่อยากหุงอยากแจงในโลกนี้
ลุกมาด่าว่ะ อ่า
แต่ว่าอันพอตู้
ของปัด
ได้อันไฟหุงแล้วเมื่อคืนนี่ ลุกมาอัน เว้ามาด่าเมียเบิดคืนว่าเมียจะปบเมื่อนอนอยู่เฮือนแม่เฒ่าว่ะแม่นบ่
ห่านเบิ่งไหมคอยช้างบุญชุดชุดเป็น ทิบุตรเทวดา เขาไม่ด่าไปปล่อยคอยไล่บ่ไล่หนีมันเองไปเองนะ
บ่แม่นจักดีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ เออ
พอตู้นี่บ่ได้เว้าได้ว่าบ่ได้ด่า
ไล่ป้อย
บ่ได้ปล่อย
บ่ได้ป้อยบ่ได้เว้าหยังเมียไปเอง
ไปเอง
บเมื่อนอนอยู่พุ่นเฮือนแม่เฒ่าเองบ่อยากนอนน้ำพอตู้
เออนะ
เอาแล้วบาดนี้
อืม
เขาเบื่อเขานายดิ
เขาเบื่อเขานายพอตู้
อืม
เว้าลักษณะนี้ฟังเอาพี่น้องบ่แม่นว่า
หา
พร้อมพุ่นเพียงพี่เนาะทิศ
บ่แม่นหาเรื่องหาลายใช่ คิดบ่ก็คักลูกหลานก็ได้ พอทุกข์พอยากพอบ่มีพ่อบ่มีแม่
อืม อืมอืมอืม
บ่มีอายมีน้อง
โอ้โต
มีแต่พี่จัดนะเอาน้ำกัน เอฟ ซี เนาะ
โดย
แม่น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 
พอแพทย์
ให้พี่ช่วยเบิ่งพอว่าคนคนจนบ่คนร่ำคนรวยบ่ คนทุกข์คนยากได้พอยังอยู่ได้ อยู่อย่างยังดินตัวเองขอเงินพักเงินหลัด หาก
เจ้าของเงินพัก
ใช้หนี้ยังหากระจุกบ่เดือดชามนี่
บ่เฒ่าเจ้าของเงินพักเงินรัฐน่ะมาซื้อดินนี่บ่
แม่นที่ช่องล้านเลยพออยู่นี่แหละ
อืม
ถามแม่
ถือว่าพ่อเฒ่าเพิ่นยังจำได้
จื้อ
สิบสองล้าน
เอาสิบสองล้านกีบ
เออแม่นได้ยินแม่เฒ่าเจ้าก็ว่าซื้อสิบสองล้าน
เออ
อู้พ่อเฒ่า
ความจำเราดี
พอเอาเงินมาจะใช้
ความ ความจำยังดี
เขามาเอาเงินยืมเงินพักเงินหลัดเอาชีวิตอินทีนี่ไปแลกเอา
อืม อืมทางลูกมาเอานำบ่ตอนน่ะปันกับลูกบ่
บ่จัก ลูกก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้
ได้ยินข่าวว่าลูกมาปั่นนำพร้อมว่ะ
มันเบ้ามันเบ้า
บ่แม่นเนาะ
อืมบ่เคยลูกก็เขามีเงินดำคำเดือน
ผมว่าชนกับเจ้าเลย
เขาบ่มีวิชาอาคมไม่ใช่เขามาจอบเขาลูกเขามีรถกระบะ
อื
เอาแล้วไปมาสบายเลย
ม
เออมันไม่ได้จ้างรถจ้างรางนะอยากมายามใดจ้ะ ลูกบ่อยากให้อยู่นี่นี่
ตุกบ่อยากให้อยู่
บ่
เป็นจังได
เป็นคนนี้แหละบ่ไปดูแลเบิ่งแยงเขาจะไปอยู่นำเขา
อืมเจ้าสิไปบ่
บ่บ่ไป พอมักในนี่มักสงบ
มักสงบ
ไม่ได้ บ่มักคนวุ่นวายบ่มักคนปั่นป่วนในคิดจิตใจของพ่อ
แม่นเอ้าบอกกันไปสัม
คนวุ่นวายกะ
ถามพ่อเฒ่า
มาหลายเลยเนาะพ่อตุ
แม่น
ให้พ่อแพทย์ไป
ก็บ่ติบ่เตียนคือลูกมาเบิ่งมาดูแลบ่ประมาท
โอ้ อันที่ว่าที่คือเมียจะเว้าว่าอันพ่อเฒ่านี่เว้าว่าด่าป้อยเบิดคืน
ฮาน
ก็เลย สารพัดเว้าด่าฮอดโคตรฮอดวงว่าซั่นก็เลยปบเมื่อนอนอยู่พุ่นอันนี้นั่นแม่นบ่พ่อเฒ่า
ฮาน ฮานจะพัง ขอชุดบุญชุดต่อลูกต่อเต่า ไผที่ไม่ได้เคยด่าปล่อยเจ้าคนลุงตา
โอ
ฉันเอาให้ยังก็เมียบ่ดี
้ พ่อเฒ่านี่บ่ได้เว้าเนาะ
บ่
บ่แม่นพ่อเฒ่าลืมบ่
บ่ลืม
บ่เคยลืม
คนภาษาบ่เป็นคนตายขืน
อ
และไม่ไม่เป็นคนเงือกงักงัก
ื ม
คนภาษาบ่เป็นคนเชียเชนนะ
ว่าพ่อเฒ่านี่ตีฮอดเมียตีฮอดลูกว่าซั่น
ห่าน
แม่เฒ่าเจ้าเอานะ
แม่เฒ่า พังในแม่เฒ่ามันไม่ได้เป็นแม่ เป็นทางอื่นเป็นคนเขามันเป็นคนพ่อคนแม่
และพ่อเฒ่าบ่ได้ตีบ่ลูกเมียนะ
บ่
บ่เคยตีเนาะ
เขาหาเรื่องหาลายใช้
เออเป็นหาเรื่องหาลายใช่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ มาฟังแล้วก็พิจารณาเอานำกันพี่น้องเอ้ย
โดยสาธุบุญคุณลูกหลานมา
อืมทุก
บ่ประมาทอาถรรพ์ ลูกหลานมาดูแลเบิ่งแยงมาพิจารณาค้นคว้าไผผิดไผถูกบัวใบชามน้ำใบคุ้นเขาบอกอ่า
พ่อเฒ่านี่บ่เคยเว้าเนาะ
บ่ พอนอนพอกินมันมีพอก็กินบ่ไปไปลักไปปุ่นไปติดหนี้ติดชีนไป
เมียนี่
อันนี้บางเทื่อนี่เมียไปกินติดหนี้ให้พ่อไปใช้ชำระชาชาง
เอ้ามีบ่แบบนั้นกะ
มี ไปท้าไม่แต่ละหาน มีมานางอ่อนมาติดหนี้ติดชีน
โอ
มีมาเงินนางอ่อนไปใช้แทนใช้
้ ปานนั้นบ่ที่พ่อตุ
อ้าว
พ่อตุเว้าอีหลีได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปท้าไม่แต่ละหาน อืม
เมียบ่ได้นอนน้ำจากมือแล้วพ่อตุ
เป็นเดือนแหละ
อันพ่อตุนอนผู้เดียวบ่นี่ฮะ
นอนผู้เดียวกินผู้เดียวหากินตัวเองนี่นำในไผ่พื้น
โอ
เออ้พอต้มมาเองเขานำจำปา พอหนึ่ง
เว้าอันใดก็ดีเมียบ่ได้
ดูแลเบิ่งแยง
เดี๋ยวนี้หันใด
เบย
เอ้ามามื้อนั้นคือว่าหักแพงกันดีอยู่
ฮักแถลง
แถลงเอา
เอากุ้ย
อันแหละ
อืม
พังเว้านี่
เป็นไปบ่ได้เขาบอกอยู่ ไม่พบไม่พอ
อืม
ถ้าผู้ผัวอะไรเมีย หายหรือดีแค่ว่ายังคบกันลูก คิดที่นั้นจะไป ว่าผัวเมียให้เด็กจะไปมี คบคิดคบเว่าแน่ให้ตื้มก็ดีใช่ เอา เพื่อหาวิธีจะปรับไม่ใช่โทษเพื่อหาวิธี หาเงินหาคำ
เมียเจ้าเว้าว่าตะกี้พอพอตู้นี่ตีเราจนว่าไม้หักกว่าซั่น
ห่าน
สำแขนมาจนหักกว่าซั่น
ห่าน
ตีอยู่
ไม่ใช่
อยู่อันบอลตัดอ้อยก็ตีอยู่สวรรค์ก็ตีว่ะ
ห่าน
แม่นบ่พอเฒ่า
บ่บ่เคย เขาบอกเขาชอนเขามี ว่าตีจนไม่จนหัก
อืม
มันเปียมันลอยมันไม่เป็นเป็นเนินมันเองนะ คนบ่บ่หันบ่แหงคนเชียร์เข็น
โอ้เราเป็นตะกี้พุ่นบ่
แม่นจักแล้วแต่เกิดพุ่นแหละ
เราเป็นแต่เกิดพุ่นเนาะ
เออแล้วเว้าไปบัดนี้ เพื่อจะหาเรื่องหาลายหาวิธี
หาวิธีแบบใดพ่อตุ
ที่จะบ่อยากอยู่บ่อยากบ่อยาก
บ่อยากเบิ่งแยงเจ้านี่บ่
ฮัก แม่น
เอ้า มาเป็นแนวนี้
เจ้าหูจะทำหมดมาบาดบันเมืองมันตัวจริงบ่หรือประตูว่าหาเรื่องหาลายใช่ ขอโทษขออภัย ความทุกข์ของพ่อนอนดินกินข้าวหง
อ๋อ
หาเช้ากินค่ำ
เว้าอันใดก็ดีพอตู้นี่บ่เคยเว้าเคยว่ามีแต่ลูกแต่เมียแม่เฒ่าเว้าใส่
หาเรื่องหาลายใช่
หาเรื่องหาลาวหาลายใส่ เพิ่นว่าอีหยังอีหยังเข้ามานี่ก็เป็นเป็ดเป็นไก่เข้ามานี่ก็บ่ได้หยังไว้ข่าต้มกินตีต้มกินจนเบิดว่าซั่น
ห่าน ห่าน
แม่นบ่พ่อตู้
ให้เขาตายบริสุทธิ์ต
บ่ได้แม่นบ่นี่ฮะ
ตะเวน บ่
อ๋อบ่แม่นคือเว้าซั่น
คนฆ่าจังโตฆ่าอยู่ใช้มือใดวันนั้นเป็นยัง
มือเฮามามือเฮามามื้อนั้นน่ะตู้ มือเฮามามือฝนตกหั่นเด้เจ้าจำบ่ได้ว่ามือเฮาเอานมมาให้เจ้าหะ
ห่าน บ่
เจ้าจำเฮาบ่ได้
ได้มาหัน
โอ้มามื้อนั้นแหละลูกไปถามเราว่าพอพอเฒ่าสุนทรนี่เรากินเฮาเลือดคนพุ่นว่ะ
ห่าน
เราเว้านะแม่นบ่พอเฒ่า
ไผกล้ากิน
เมียเมียเจ้าก็ยังว่าว่าจนเอาเลือดออกมาใส่จอกแล้วก็ดื่มแล้วก็กินน้ำสาบานว่าซั่นกับ
ชาวบ้านกับหมู่กับขู
โอ
คือ้เขาชาวบ้านกับลูก ชัดชื่อบริสุทธิ์ต่อกัน เจ้ากินเดือดคอยคอยเลยกินเดือดเก่ามี
มีตัวนี้เนาะ
มี
แต่ว่าเรื่องที่ว่า เป็นเป็ดเป็นไก่เข้ามาแล้ว
จิเตะจิตีบ่จิคาจิพัน
ยันตีฆ่าต้มกินเลยว่าซั่นบ่ได้ ว่าของผู้นั้นผู้นี้
งาน
เราว่าหั่นนะแม่นบ่พ่อเฒ่า
แม่นนะเห็นบ่
แม่นบ่
เบิ่งเอาหาเรื่องหาลายใช่พอ
แม่นบ่เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่
บ่
บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เออ
จักสิแม่นความผู้นั้นจักสิแม่นความผู้นี้เนาะทางบ่าวคำไผเองกะ
และให้ลูกพิจารณาค้นคว้ามีมีความจริงบ่เป็นในนั้นใครเป็นในนั้นพออยู่บ่ได้
โอ
พออย่างนี้
้
อยู่ก็มุบ่เบิ่งบ่ดูแลดูแลเจ้าแล้ว
เมียเจ้าก็ว่าแม่เฒ่าเจ้าก็ว่า
อ่าน
แต่เมื่อกี้แต่ก่อนกี้ว่าซั่นลูกเจ้าเนาะลูกเจ้าเจ้ากดหัวลงน้ำว่าซั่นแม่นบ่
ห่านเขาบ่เคยเป็น เขาบ่เคยบ่เฮ็ดให้ดู
แม่เฒ่าเจ้าเว้ามื้อนั้นหั่นนะ
ฉันเคยเลี้ยงกันอย่างบ่คนญาติ มันไผเลี้ยงไม่ไผดูแลมันเอาเงินมาคำมาแต่ใช้
อืมพี่น้องพิ
เงินดำคำเดือนกีบหนึ่งก็บ่มี
พิจารณานำกันพี่น้องบัดนี้บ่ฮู้ว่าจะฟัง
แมน
ทางเงินพ่อเฒ่าหรือว่าจะฟังทางเงิน
ครอบครัวลุง
แม่เฒ่า บัดนี้นะเพราะว่า ต่างคนกับผู้นั้นก็อยู่พุ้นผู้นี้ก็อยู่พี่นะ ที่ไปที่มาจังใดพี่น้อง แต่พ่อเฒ่านี่บ่ได้เฮ็ดบ่พ่อเฒ่า
บ่
บ่เคยเว้าบ่เคยอัน
บ่เคยปล่อยบ่เคยด่าบ่เคยเตะบ่เคยตี
ตีเลยเนาะ
บอกสอนมี ให้ลูกทำดีให้ลูกไปหำไปเฮียนมี
เจ้าบ่ได้ลืมบ่
บ่บ่ลืม
ยันว่าเจ้าอายุหลายเลยหลงหลงลืมลืมแบบนี้
มันแม่นพูด พอมัน มันมาเชียร์คนเชียร์จิตวิญญาณ
อืม
สม่ำเสมอ เท้าเฮาก็บ่ได้ไปลักไปปุ่นเท้าเฮาก็บ่ได้เชียงอยู่เชียงกิน กินตามใดตามมี อันนี้คนหาเรื่องฉะนั้นนี่เขาว่าบุญบุญเขาฉะนั้นเขาหาเรื่องว่าพอลักกินเป็ดกินไก่ก็มีมาแล้ว
แมน
เออ
มีฮอดว่าอันคือคือทางพวก YouTube นี่เอาไข่มาให้ว่าซั่นพ่อตู้นี่เอาไข่ไปขาย
ห่าน
ไปขายซื้อกาแฟกินว่าซั่น
ห่าน
แม่นบ่พ่อตู้
บ่มี
บ่มี
เลี้ยงอยู่เล่นนี่ไข่เป็ดไข่ไก่ยังหมดเป็ดไก่
แต่แต่กี้นะตู้แต่ก่อนนะ ที่ผ่านมานะ
บ่เคยบ่เคย จะขี้คายอยู่เฉยคายเฉยน้อยเท่าไหร่ให้ชื่อมาเอาหลักฐานพี่มัน
อื ม
เป็นไผชื่อน้ำไผ
ว่าเอาออกไปขายอยู่ห้านค้าแต่หนึ่งสาวพันกีบว่าซั่น
ห่าน
อันนี้
คอย
ฟังแล้วก็พิจารณานำกันพี่น้องพ่อตู้ว่าบ่เคย
โดยชาธุบุญคุณ
บ่เคยอันที่จะเอาไปขาย
บ่ กินที่ตัวเองก็ยังบ่กุมเลยนะ
อื
เออบ่ได้ไปค้าไปขายหารายได้เท่านั้นเองเป็นไปบ่รอดแล้วขนาดนั้น
ม
อืม
แล้วพอพอตู้บัดนี้พอตู้สิคิดว่าจังไดพอตู้เดี๋ยวบัดนี้
คู่มือนี่
แม่น
พออยู่ตามธรรมชาติ เพราะไผเบิ่งก็สิทุกข์ไผบ่เบิ่งก็มัน ตายเขาก็บ่เฮ็ดไปแดกตายก็ต้องไปพังสมมุติว่า เจ็บเป็นเอ็นดุล
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแบบ แบบมัน
ลุกบ่ได้ไปบ่เป็น
แม่นลุกบ่ได้ไปบ่เป็นสิ ไผบัดนี้สิพาไปอันหามุดหาหมอบัดนี้
ไปทาเมา รถล่าง
รุนล่างไผสิไปถามให้บัดนี้เจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
บืนไปชักคนเฒ่าไป
อ๋อไปบ่ได้แล้วพ่อตู้
เออ ไปบ่ได้จะเป็นตายคันมามือมันตาย เลียกเลียงบ่ได้ความตายแค้นคอชูบัดหยาง ไผสิ ไปเจ็บไผสิบ่อยากให้ตาย ให้จะเป็น
คือเรื่องที่ลูกและกับแม่เฒ่าและกับเมียเว้านี่ พ่อตู้บ่เคยเว้าบ่เคยเฮ็ดเนาะ
บ่ คนปะปั๊มคนยันลืนเขา
ย่านลื่นหยังพ่อตู้นะ
ยันลืนทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ย่านลื่นหยังนะพ่อตู้ก็บ่ได้มีไร่มีนาบ่ได้มีอัน
เอาพอสูมีดำคำเดือน เอาแล้ว
อย่าลืมพ่อตู้มีเงินเดือน
แม่น
โอ้ยเงินเดือนกับลูกตัวเองก็ได้กินน้ำคือกัน
เอาแหละหมดลูกหมดเมีย เพราะไม่เคยไปเชียงอยู่เชียงกินแม่นบ่
พี่น้องมาฟังแล้วกับพี่จักรนาเอาน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ได้เชียงอยู่เชียงกิน
บ่ไม่รักเป็นปุน
โอ
จะกินไว้จะได้ขอ
้ตัว
หมูเฮ็ดเป็ดไก่เข้ามานี่กันเราบ่เคย
เตะบ่เคยตี
บ่เคยตีสิมาต้มมากินเลยเราว่านะ
บ่เห็นบ่เคยกินมื้อไหนวันใดจดดิ
อืม
ก็เรียกว่ากินผู้เดียวไม่ใช่อิ่มบ่
อือ
อืม
อ้าวหมดลูกหมดเรามันก็หู
อือ
วันที่ใดเดือนใด
เออ
ต้องมีลายลักษณ์อักษร
แสดงว่าบ่แม่นจักดีเลย
มันบ่เป็นความจริงนะลูกเอ้ย
อันนั้นคือเว้าไปซื่อ
คนปะปั๊ม
มือนั้น มือนั้นจนว่ากด กดอันกดหัวลูกสาวอันผู้นี่ลงน้ำว่าซั่น
พูนบ่ค่อยจุบ
แม่นบ่
จุบจับหัวลูกสาวลงนั้นถามแม่
นี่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 ถามคนนี้ลูกโคกนี่ฮะลูกโคกเรานี่
นี่นี่ ถามมึงผู้กกเลยนี่
ๆอืม
แต่ยังน้อยว่าซั่นประมาณวาง แต่เจ้ายังไม่ได้ออกมาอยู่นี้แต่อยู่อยู่พุ่นบ่อยู่เฮือนไม่เท่านะ เราว่า
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำ
แม่นบ่น้องน้อย
จักน้ำมันแหละมันก็บ่จื้อกัน
บ่
เออ
เด็กน้อยเนาะ
บ่เคยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เนาะ
บ่บ่เคยฉันเลี้ยงไงหยัง
มาสร้างว่าได้พี่น้องฟองไป
อืม
ไปยังบ่ฆ่าตายแต่เกิดมา
แน่
อืม
บาทนี่เอาเด้อบาทนี่
เอาแล้ว
บัดเราเว้า
คันว่าบ่แพง ผู้ใดสิไปเลี้ยงมาแต่งตีนตั้งต่อผ่าหอยจนตอนนี้ทำผ่ามือแหละเนาะ
นับเป็นหนึ่งเดือนขึ้นไป
อืม
หนึ่งมือพอตู้บ่ได้เว้าหนึ่งเดือน
หนึ่งมือขึ้นไป
อืม
หลุดออกมานี่มันลูกข่อย
อื
แม่นความพ่อเฒ่าแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
ม
เบิ่งเอาจะให้ลูกสืบสวนเบิ่งว่า มันแม่นบ่มันผิดบ่หรือมันถูกหรือพ่อหาเรื่องหาลายใช่
อืม
มีบ้านมีเมืองอยู่ดีบ่มีพ่ออยู่ผู้เดียวกูมือนี่
อืมอยู่นำบ้านนำเมืองแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
แม่น บ่ได้เคยมักมักลบมักลบชงหอ บ่เคยตัวเคยต้มพอไหน
อืม
พอกินด้วยชินธรรม
เออ
อันนี้ขอพ่อบ่ดีใจขอนึงน่ะ
ข้อที่สองบัดนี้พ่อตู้บ่บ่พอใจเมียนี่บ่พอใจชวนใดพ่อตู้
ว่าพ่อนี่เป็นปอบเป็นโพง
ตอนนี้ เดี๋ยวนี้หันใด
โดย
ว่าประตูเป็นปอบเป็นโพง
ก้อย
เอาแล้ว
ว่าตอนไหนพ่อตู้นะ
คอยบ่อยากเว้ามีผลเพิ่นมาเอาเขาพ่อนี่เป็นคนบ่ดี
ว่าว่าพ่อตู้นี่เป็นพี่ปอบเป็นโพงเป็นคนบ่ดีแล้วตอนนี้ฮะ
แม่น
เอาแหละ
ไผอยู่นำได้
เพิ่นเว้าสิเลย
แม่นคนต้องพร้อมเพรียงเฮียงนาบัวใบชามน้ำใบขุน
อืม บ่ไป
เมียบ่เป็นคนเว้านะพ่อตู้
เมีย ทั้งเมียทั้งไม่เท่าหมดเรือนหมดชานเขา เออ เขาพร้อมกันหมด
พร้อมกันใส่ร้ายเจ้าบ่
แม่น
เอาเด้อบัด
พี่เฮือนบ่พร้อมพี่ป่า
เอ้า
ไม่ชิวไปพี่ป่าพี่เฮือนที่พร้อม
อยู่ได้บ่
ชุกหลังนี้ไปดีตั้งบอกที่อยู่ได้บ่
แม่ชุกอย่างนี้ตีแล้วออก
คือลูกหนาวลูกบ่มีความสุขลูกเมียบ่ดูแลดูแลอย่างบ่ดูแลบ่อย่างอยู่นำไผได้
แม่นพ่อเฒ่า
โอ้ยเช้าจ้ะบ่ต้องเว้าหลายคนใหญ่แล้ว
เช่าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แม่นอยู่
อย่าให้เว้าหลาย
บ่เว้าหลายเฮาบ่บ่รักบ่บุญบ่คนก็เฮาเป็นคนชัดชื่อคนทุกข์คนยาก
โอ
เฮาก็อยู่ไปตามภาษาของเฮา
้โต
ตัวนี้เนาะ
บ่มี
อีกข้อหนึ่งที่พอตู้บ่พอใจลูกเมียแม่เฒ่านี่
เว้า
ที่ว่าหาเรื่องหาราวใช่ว่าเป็นปอบเป็นโพงเนาะ
เอาดา
อืมตุหาสิได้ยิน
คอยไปเฮียนอยู่ใช่ไผไปยังยืนว่าคอยเป็นปอบ
เออ
ชื่อจังไหนบ้านไหน
ผู้ใดเป็นคนเว้าเนาะ
เนาะ
เออ
ก็มีลายลักษณ์อักษรที่คนที่เว้า
พ่อเฒ่า เอาเอานมให้ลูกหน่อยเอานมให้ลูกกินหน่อยโอ้นเอากล่องกล่องใหม่ก็ได้เออ
นี่ นี่
นี่แกะเอากล่องหนึ่ง
ขอความเชื่อบริสุทธิ์ บ่หัก บ่แพงลูกสิแพงไผ
เออเขาเว้า
เอาเฮ็ดหยัง
เขาเว้าเว้าไปซื่อๆพ่อเฒ่าเอ้ย
เจ้า เจ้ากับแพงพอเจ้าอยู่บ่ น้องอ้อย
มันบ่จักแพง
ฮะ
เอาเว้าไปซื่อพ่อเฒ่าเอ้ย
เจ้ากับแพงพอเจ้าอยู่บ่
พังเพิ่นถามบ่ดี
บ่บ่ปากเนาะ
โอ้ย
บ่เคยปากได้เนี่ย
ปากอยู่
อื
เอา
ม
อืม
เอาเอาเอา
อ่า ปันลูกเพิ่นแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย พ่อพ่อเฒ่าความแพงลูกเนาะพ่อเฒ่าเนาะสิไปเฮ็ดทั่วทีปบ่ได้ดอก
นี่แหละเป็นไป แม่น คอยเลี้ยงคอยดูแลกินต้นนาเปล่าใจไหน
เนาะไผสิบ่แพงลูกเนาะ
เพื่อสิใหญ่
เฮาบ่เคยเชียงอยู่เชียงกิน
เออ
นี่
เออโต
เออ
ได้ว่ามาเว้าว่า
อย่าปะเด้อวีพอเด้อเอามาเด้อ
แล้วมาเว้าว่าพ่อเฒ่า หยิกลงน้ำ
ฮัน
บ่แม่นแล้ว
ที่ต้นใดมีวัตถุที่มีหลักอักษรที่ไผฮู้ไผเห็นนำ
มือ มือฝนตกมื้อน่ะว่า มี หัวอันลูกนี่ลงน้ำ
ฮัน
คันข่อยบ่อยู่คำบ่มีอันน่ะ ลุงอยู่หั่น
ตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยว่าซั่น
ฮัน
แม่เฒ่ากับเมียเจ้าเป็นคนเว้ามือลูกมามื้อน่ะบัดนี้ลูกมามื้อนี้ก็เลยถามทางพ่อเฒ่าว่ามันแม่นแท้หรือว่าจังจังใดเรื่องนี้
ขอความบริสุทธิ์ ขอความคิดเป็นธรรม
อืมโจ้เนาะ
เอาแล้ว ชุดกุตเวน
โอ้ พูดพี่น้อง
ตะเวนตกก็ตกน้ำตะเวนขึ้นในขึ้นน้ำ บริสุทธิ์ชัดชื่อ ต่อชาติ
แบบนั้นโลดเนาะ
ต่อมนุษย์ ไผจะฆ่าพันลันแทง มาเป็นโทษบ่ฆ่าคน
แม่นแม่นแม่นความเจ้าพ่อเฒ่า
เห็นบ่คนฆ่ากัน ยังมีความสุขบ่
คุกคุกเขาไว้หยังเจ้าพ่อเฒ่า
เอาแหละคุณก็ไม่ได้ใช้มาเขาใช้